ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มียาริสครับนะตัว a t i v ครับนะ 1.2 Smart New ครับนะมาหาผมแล้วครับ คันนี้เป็นรถปี 2023.24 ครับ รถใช้งานไม่ถึงปีครับ เลขไมล์แค่ 15,000ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์แค่ 15,000ครับนะราคาป้ายแดงอยู่ประมาณเกือบ 600,000นะ ราคาหายไปเกือบ 200,000ครับ กับ 479,000 ครับนะสำหรับคันนี้ครับผ่อน 84 งวดครับ อยู่ที่ 8,000 ตลอดอายุสัญญาครับ คันนี้ก็ตัว new มาหาผมนะครับนะเป็นรถปี 2023 นะแต่จด 24 ครับ รถใช้งานไม่ถึงปีต้องคันนี้เลยป้ายทะเบียน 9176 ครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ คันนี้มีระบบเซ็นเซอร์ครับนะตรวจจับมีวัตถุผ่านด้านหน้านะ หรือออกจากนอกเลนมีระบบแจ้งเตือนแล้วเรียบร้อยครับนะเซ็นเซอร์ใหญ่ๆเลย ด้านในได้เป็นเบาะหนังครับ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีตัว yaris a t i v ครับ 1.2 Smart New ครับ ปี 2023.24 ครับ รถใช้งานไม่ถึงปีครับ กับเลขไมล์แค่ 15,000ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์แค่ 15,000ครับนะ ราคา 479,000 ฟรีดาวน์ด้วยครับ ผ่อน 8,000 ตลอดอายุสัญญา 84 งวดครับ ยาวๆไปเลยครับ คันนี้ถูกๆครับ มาหาผมแล้วนะ คันสีขาวคันนี้ล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับไม่ต้องกังวลครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ นั่งรออยู่บ้านใจเย็นๆเลยครับนะ คันนี้ผมส่งถึงมือแน่นอนนะครับ ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับไฟ LED ครับ นะสวยๆ พร้อมกับ LED light แบบ gliding ครับนะสวยๆ แบบนี้เลยครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังครับ เป็นสีดำเป็น no black ครับนะป้ายทะเบียนโคตรสวย แล้วก็ในส่วนของสันเหลี่ยมครับนะคมๆแบบนี้ครับ นี่คือรถสภาพเกรด A ครับ คันนี้เอามาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เอามาแค่ล้างและขายแค่นั้นเลยนะครับนะสีสวยแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสภาพของโคมไฟด้านหน้าครับ รอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะ นี่ครับนะใสๆโอ้โหโคมไฟด้านในครับนะเป็น LED แล้วเรียบร้อยครับนะสว่างไสวแน่นอนครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว นี่ครับ กันชนด้านหน้าครับตัวแก็บครับไม่มีอ้าครับรถเกรด A อย่างนี้ครับล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับเป็นยางของดันลอปนะครับสีสวยแบบนี้ครับ ยางปี 2023 ติดมากับตัวรถครับตัวนี้ได้เป็นดิสหน้าแล้วเรียบร้อยพร้อมกับช่องระบายอากาศความร้อนครับในเบรก ABS ครับด้านในครับให้ดูก่อนครับนี่ครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะนี่ครับอยู่ครบเลยนะครับนะแล้วก็ในซุ้มในอะไรต่างๆก็อยู่ในสภาพดีนะครับคันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็คมๆแบบนี้ครับนี่นะรอยลักยิ้มรอยอะไรแทบไม่มีครับ นี่นะครับกันชนด้านหลังก็ไม่มีแบบว่าอ้าแน่นอนนะครับ ที่นี่คัดเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กครับนะด้านหลังก็แม็กปัดเงาสีโทนแบบนี้ครับมาในขนาดครับนะขอบ 16 ครับโอ้โหเขาได้ขอบ 16 นะไม่ใช่ขอบ 15 นะครับนะ แล้วก็แอร์แบ็กนี้7ตำแหน่งนะครับนะถ้าเป็นรุ่นก่อนนี้จะไม่มีนะครับนะถ้าเทียบกับ Vios นี้บอกเลยว่าเหนือครับนะสำหรับตัว New ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวยางของเขาสัปดาห์ที่ 46 นะ ปี 2023 แล้วก็ภายในซุ้มครับตัวโช้คตัวอะไรอยู่ในสภาพดีปกติครับการยาซิลิโคนซีลทางมะพร้าวอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับตัวกระจกของแท้จากโตโยต้าครับผมเดินดูรอบคันให้แล้วครับนะได้ของแท้ตัวคีบฉลามครับ รับสัญญาณเสาอากาศนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกันตัวนี้ก็มี เขาเรียกอะไรนะกันศาสตร์ให้แล้วเรียบร้อยทั้ง4ประตูอยู่ในสภาพดีสวยครับตรงนี้ครับนะ สียังไม่หมองเลยนะครับนะสียังไม่หมองมาในขนาดฟิล์ม 60 ครับผมว่ากำลังพอดีนะเป็นของไฮคูลนะครับให้ดูสีจริงกับสีผ่านฟิล์มก่อนนี่ครับ กำลังพอดีเลยครับนะไม่มืดเกินไปไม่บางเกินไปครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังครับ นะตรงนี้เป็นผ้าครับระบายความร้อนได้เร็วแน่นอนนะแล้วก็อันนี้ครับรถเข้าใหม่นะรถเข้าใหม่จริงๆครับนะไม่ได้โม้ครับสภาพของหลังคาสวยๆไฟสว่างไสวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกตรงนี้ก็เป็นของโตโยต้านะครับคันนี้รีบๆเลยครับนะมีจุดชาร์จด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าของแถมรถแรกแจกแถมแน่นอนใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับเบอร์โทรศัพท์กับไลน์นี้อยู่ด้านล่างแล้วแต่ผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่าเพราะว่าถ้าทักไลน์มาผมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมอาจจะตอบช้าหน่อยแต่โทรมาผมขอเวลาแค่10 นาทีในการพูดคุยสอบถามข้อมูลครับบอกเลยว่าด้านในนะจอครับนะเครื่องเล่นครับขนาด9นิ้วนะแล้วก็หน้าปัดเขาขนาด7นิ้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูครับนะแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลน ตัวเลนครับใสๆกล้องหลังโคตรชัดครับนะสว่างไสวแน่นอนนะครับนะแล้วก็ตัวโคมไฟด้านหลังครับ ไฟเบรก LED ครับ นะสภาพของโคมไฟแบบไม่มีไอรอยไอน้ำนะไม่มีจุดแตกแน่นอนนะครับนะแล้วก็ด้านหลังครับตัวต้านลมแอโรไดนามิกก็ทำมาสวยนะถือว่าทำมาโอเคเลยแล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวานี่ก็คมๆแบบนี้นะครับย้ำอีกทีครับนะคันนี้ครับ 1.2 Smart New นะ ไม่แค่ 15,000 ครับนะไม่แค่ 15,000 ครับกับราคา 479,000 ครับรถป้ายแดง 600,000 หายไปเกือบ 200,000 ครับคันนี้รีบๆเลยนะครับใครไวกว่าได้ก่อนละกันนะสำหรับคันนี้ครับตัวล้อแม็กอีกฝั่งนึงก็สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับนะให้ดูก่อนโอ้โหนะ ตัวโช้คแจ่มๆครับนะมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ด้านในอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่นะ เขามีจุดชาร์จครับ USB ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้นะ 2.1 แอมป์โคตรเร็วครับนะ2ตำแหน่งให้มาแล้ว2ตัวครับนะเบาะด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะด้านหน้าเป็นเบาะหนังคู่ใหญ่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นะ คันนี้จมน้ำพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะครับนะใครอยากสอบถามอะไรก็สามารถโทรมาสอบถามได้หัวน็อตของฝั่งคาน B ครับ โอ้โห ไมล์แค่ 15,000นะบอกเลยว่าเนียนกริบครับออกมาจากป้ายแดงนะสภาพ นะแล้วก็ในส่วนของกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับกระจกครับแบบออโต้นะแบบพับออโต้ครับหมายถึงยังไงหมายถึงเวลาเราปิดประตูครับกดล็อกปุ๊บกระจกพับเองนะกระจกพับเองเวลาเปิดกระจกนะกดปุ๊บกระจกก็เลื่อนออกเองนะครับนะก็ประมาณนี้เลยครับบอกเลยว่า คุ้มค่าแน่นอนนะกับระบบที่เขาให้มาเดี๋ยวผมพาดูแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงครับแต่ก่อนดูครับมาดูเบาะคู่หน้าก่อนเป็นเบาะคู่หน้าครับโอ้โหนะสภาพแจ่มอย่างนี้ครับ ตรงนี้เป็นผ้านะ เพื่อระบายความร้อนนะครับนะนั่งสบายแน่นอนครับเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับมี auto run ให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับตัวนี้ครับ ตัวปิดเซ็นเซอร์นะตรวจจับรถอยู่ในเลนนะครับก็มีมาให้เซ็นเซอร์เขาอยู่ตรงเนี้ยใหญ่ๆเริ่มเลยครับพร้อมกับกล้องบันทึกครับของแท้นะ ผมบอกเลยว่าของแท้ครับนะจากยาริสครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับเหมือน GoPro เลยนะครับเหมือน GoPro เลยแล้วก็ตัวกระจกมองหลังยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ ต้องเป็นพรีเมียมนะถึงจะได้แบบตัดแสงออโต้นะครับแต่ตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มแล้วเหลือๆนะเหลือๆเลยแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นหนัง นะครับไล่ตะเข็บสีขาวแบบนี้ครับหน้าจอเครื่องเล่นครับขนาด 9 นิ้วนะให้มาโคตรใหญ่ครับแล้วก็ขออนุญาตเข้าด้านในครับเป็น push start แล้วเรียบร้อยครับนะเหยียบเบรกกดเลยนะครับ โอ้โหนะเย็นๆตรงนี้ครับขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับนะเมื่อกี้เขาก็ขออภัยแป๊บนึงครับนะโอ้โหนี่ครับนะหน้าจอขนาด 7 นิ้วครับเลขไมล์แสดงที่ 15,642 กิโลเมตรครับตรงนี้ขนาด 7 นิ้วนะเป็นหน้าจอดิจิตอลครับนะโอ้โหนะสวยๆตัวด้านล่างครับนะตรงนี้ครับ บอกรอบครับตรงนี้บอกความเร็วครับ นี่นะเวลาผมหมุนพวงมาลัยครับนะ นะ แป๊บหนึ่งนะเขาจะมีระบบแจ้งเตือนนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตใส่เกียร์นะครับ แล้วก็เดินหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ เบรกมือนะครับดึงมาปุ๊บ ชึบ นะ ไม่เป็นไรนะแสดงว่า ก่อนสตาร์ทมันจะมีบอกเมื่อกี้มันจะมีบอกว่าล้อไม่ตรงนะแล้วก็ระบบ สามารถกดปิดครับนี่นะเห็นสีส้มไหม ที่ผมกดอยู่เนี่ยนี่ครับ เป็นระบบเซ็นเซอร์ครับนะสำหรับแจ้งเตือนรถออกจากนอกเลนนะมีมาให้แล้วครับนะเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้เลยใหญ่ๆเริ่มอย่างนี้ครับ พร้อมกับนี่ครับกล้องบันทึกครับนะของแท้จากทางยาริสครับ นี่ครับเหมือนแกมโปไหม ผมว่าเหมือนเลยแหละนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกครับยังเป็น manual อยู่แต่บอกเลยว่าเหลือๆครับนะตัว 1.2 Smart นี้เหลือๆนี่ครับนะผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ หน้าจอขนาด 9 นิ้วครับโอ้โหให้มาแบบว่าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะเป็นหน้าจอ Android ครับแล้วก็ Apple CarPlay นะครับนะเป็นหน้าจอ Android แล้วก็ Apple CarPlay แบบนี้นะครับก็สีสวยอีกคันหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาต นะตรงนี้ครับนะเชื่อมต่อได้บลูทูธได้นะครับ USB iPod ได้นะครับนะแล้วก็โอ้โหผมว่าเหลือๆนะขออนุญาตใส่เกียร์ถอยครับ เต็มใบอย่างนี้ครับนะโชว์แบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็มีเส้นบอกกะระยะให้แล้วเรียบร้อยครับตัวนี้บอกเลยว่าสีสวยนะ ทำมาดีนะครับนะทำมาดีถามว่าตรงนี้เขาติดตั้งตรงนี้มันเกะกะไหมมันไม่ได้เกะกะคนขับนะเวลาคนขับนั่งครับไอ้ตรงนี้ก็จะบังอยู่แล้วนะครับนะไอ้ตรงนี้ก็จะบังอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วไอ้ตรงด้านหลังตรงเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับนะถือว่าโอเคแล้วก็ตัวแดชบอร์ดตัวอะไรอยู่ในสภาพดีครับตรงนี้เป็น soft touch ไล่ตะเข็บสีขาวตัวแดชบอร์ดครับคอนโซลด้านบนนะครับ นี่เลยไม่มีรอยของแดดเลีย คันนี้ย้ำอีกทีครับว่าสามารถฟรีดาวได้นะชุดลำโพงอยู่ตรงนี้ครับ แอร์แบ็ก7ตำแหน่งมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับพวงมาลัยก็อยู่ในสภาพดีครับเป็นพวงมาลัย multifunction 3ก้านนะสีสวยให้ดูก่อนนี่ครับ รอยแหวนขูดแทบไม่มีนะรอยแหวนขูดแทบไม่มีมือจับก็อยู่ในสภาพดี อีกคันหนึ่งคันนี้ผมว่าตอบโจทย์สุดแล้วนะตอบโจทย์สุดแล้วใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้โอเคไหมครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่านะครับแล้วก็ห้องเครื่องยนต์กันว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงนะครับขออนุญาตดับรถแป๊บหนึ่งครับ โอเคนี่นะนี่นะผมให้ดูก่อนนี่ครับ ระบบแจ้งเตือนนะฝากระโปรงฝาท้ายเปิดอยู่ประตูเปิดอยู่นะจะมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับนะมีแสงแจ้งเตือนก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าให้มาดีนะครับนะถือว่าให้มาดีแล้วก็ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับเปิดขึ้นมาโอ้โหเทียบกับอัลติสนะ กว้างกว่าอีกนะผมว่ากว้างกว่าอีกครับนะแล้วก็ใส่กระเป๋า big size ได้เลย4ใบแล้วก็ภายในนะมีจุดดึงครับนะเป็นแบบพับ2ชั้นครับขออนุญาตเปิดให้ดูครับ นี่นะสามารถเอามาใส่ของใส่อะไรได้นะด้านล่างครับหรือใครชอบเตะบอลไหม ชอบเตะบอลเหมือนผมไหมเอาสตาร์ทมาใส่ได้นะอุปกรณ์เติมลมมีให้ครบครับนี่นะ เอาสตาร์ทเอาของเอา อุปกรณ์ตกปลามาใส่ได้นะบอกเลยว่า ทำมาดีนะครับทำมาดีแล้วก็ในส่วนของตัวกันรอยครับ ไม่มีรอยเลยแล้วก็ขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับขออนุญาตเปิดหัวน็อตให้ดูครับ คมๆแบบนี้ครับนะสันเหลี่ยมฝาไอ้สันเหลี่ยมตรงนี้ครับนะแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับขานี่ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมอยู่แล้วจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับหัวน็อตครับ ไม่แค่ 15,000 ไม่แค่ 15,000จะเอาที่ไหนไปชนนะครับนะน่าเจ้าของคนเก่าน่าจะโดนยึดนะน่าจะโดนยึดคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถบ้านครับนะลูกค้าคนเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับนะแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ครับด้านหน้านะ มีให้2ตัวนะกันรถออกจากนอกเลนครับนะแล้วก็แจ้งเตือนคนตัดด้านหน้านะครับนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ รับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับโอ้โหนะเหมือนห้องเครื่องยนต์รถสปอร์ตเลยครับนี่นะ VVT-IE ครับนะเป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนของโตโยต้าแล้วครับนะสำหรับเครื่อง VVT ครับ4สูบ16 วาล์วครับนะ94 แรงม้าลื่นปืดปาดแน่นอน 1.2 ลิตรครับอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับ 23.3 กิโลต่อลิตรโคตรประหยัดครับรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีครับตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีนะการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน name plate ครับ นี่เลยนะคมๆแบบนี้ครับนะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ครับเกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอ2ปี น่าจะยังไม่เกินปีครึ่งหรอกรถใช้งานมาแค่ปีเดียวนะไม่ถึงปีด้วยนะครับแล้วก็ตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้ครับ นะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับให้ดูก่อนนี่ครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีซุ้มโช้คครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะแล้วก็หัวน็อตนี่บอกเลยว่าไม่เคยถอดแน่นอนครับนะไล่ขึ้นมาครับนะตีตาโตโยต้าอีกที่หนึ่งครับ ของแท้จากศูนย์ทั้งหมดครับไม่ใช่ว่าเอาเทียบเชียงกงมาใส่นะบอกเลยว่าแท้เทียมยังไม่มีโตโยต้าตีตานะ ต้องตีตามาแบบนี้ครับนะแล้วก็แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานครับรีบๆเลยครับ ใครเห็นคลิปก่อนรีบโทรมารีบได้รีบเลยครับ ผมคิดว่าผมลงไปไม่ถึงน่าจะวัน2วันน่าจะไปแน่นอนนะสำหรับคันนี้ครับตัวยาริส Ativ ครับนั้น 1.2 Smart New ครับปี 2023.24 เลขไมล์ 15,000 กับราคา 479,000 ฟรีดาวผ่อน 8,000 ลิ้นพันกันผ่อน 8,000 นะครับตลอดอายุสัญญา 84 งวด ใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยครับ วันนี้แมนน้อยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ